หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ จากผลิตภัณฑ์กระดาษสาที่เราเห็นจนชินตา วันนี้ผู้แทนธุรกิจของเราได้คิดสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ธรรมดา ด้วยการนำเอากระดาษสาที่เหลือทิ้งมาสร้างสรรค์ให้เป็นของจิ๋วที่มีความสวยงามแปลกตา และที่สำคัญนะครับยังน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เดิมทีเรานำกระดาษสามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กระดาษสาขนาดปกติ เช่นบัตรอวยพร กรอบรูป ถุงกระดาษสากล่องกระดาษสา หลังจากที่เรามีเศษกระดาษเหลือใช้ เราเห็นช่องทางการตลาด ในวงการของจิ๋วยังไม่มีผู้ใดนำกระดาษมาทำผลิตภัณฑ์ของจิ๋ว เราก็เลยได้ไอเดียมาทำผลิตภัณฑ์กระดาษสาจิ๋ว
ด้วยความคิดต่างของคุณปริศนาที่คิดประดิษฐ์ชิ้นงาน โดยย่อส่วนเข้าของเครื่องใช้ต่างๆ ให้มีขนาดเล็กและเหมือนจริง โดยใช้เศษกระดาษสาที่เหลือทิ้งหลากหลายรูปแบบ ที่มีพื้นผิวและลวดลายต่างกัน ส่งผลให้ชิ้นงานมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยละครับ คุณปริศนาครับ ของจิ๋วจากกระดาษสามีอะไรบ้างครับ
จะเป็นของแต่งบ้านที่มีทั้งที่อยู่ในเซ็ตตู้ มีชุดรับแขก มีชุดห้องนอน มีชุดห้องทำงาน แล้วก็มีห้องครัว จุดเด่นของงานกระดาษสาของเราจะมีขนาดเล็กมากกว่าปกติของเดิมจะมีขนาด1ต่อ10และ1ต่อ20แต่ของเราจะมี1ต่อ30เท่า ซึ่งเป็นการทำที่ยากกว่าปกติ เราจะมีการต่อยอดธุรกิจทำเป็นดินกระดาษ ทำเป็นเปเปอร์มาเช่ และทำเป็นรีไซเคิล mix กระดาษสาค่ะ
และด้วยความที่เป็นของจิ๋วจากกระดาษสาที่แตกต่างจากของจิ๋วทั่วไปในท้องตลาด แล้วอย่างนี้คุณปริศนามีวิธีการทำตลาดอย่างไรบ้างครับ
เรามี trader อยู่แล้ว มีการออกบูธตามงานแฟร์ต่างๆ ขายสินค้าทางเว็บไซต์ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดสามชุก100 ปี
ด้วยรูปแบบการดีไซน์ที่แตกต่างจากคู่แข่ง และมีการพัฒนาชิ้นงานอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังออกแบบงานให้มีความซับซ้อน และทำอัตราส่วนที่เล็กกว่าของจิ๋วทั่วไป เพื่อให้ยากต่อการลอกเลียนแบบทำให้ผลิตภัณฑ์ของจิ๋วจากกระดาษสาแบรนด์นี้ ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ในการทำธุรกิจเราจะต้องศึกษาตลาดและความต้องการของผู้บริโภค รับรองได้ว่าธุรกิจของคุณจะอยู่ได้ตลอดไปค่ะ
การคิดสร้างสรรค์สินค้าให้มีความต่างและใช้ประโยชน์ได้จริง ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้อย่างดีอีกทางหนึ่งเลยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
คู่คิด เพื่อนคู่คิด